เพจ
เปไปสุดทางเลยด้วยห่วงเวอร์เวอร์พระนางราคาไม่แพง หวานซึ้งกินใจ
แล้วเรายังจะมี premium box
อ่า
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ล้วงลับตำหนักแตก
วิค่ะ
จอยค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งนะคะ วันนี้เราก็คือจะมีนิยายเรื่องใหม่ที่น่าจะเป็นเรื่องราวที่พูดถึงกันอยู่ในช่วงนี้ ก็คือเรื่องข้าเป็นสัตว์เลี้ยงของศาลต้าหลี่นั่นเองค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็คือเรื่องนี้ก็คือจะมีเจ็ดเล่มด้วยกันนะคะ ออกมาแบบจุกๆ แล้วก็ให้ได้อ่านกันอย่างฟินๆอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
อ๋อ เตรียมตัวกันไว้ให้พร้อมเลยนะคะ
ใช
โดย่เรื่องนี้เนี่ยจะมีจะเป็นนักเขียนใหม่แกะกล่องของมากกว่ารักเลย
อ่า
อย่างท่านโมซังเหลินลูวี แล้วก็ยังได้คุณเบบี้นาคราชเป็นคนแปลเรื่องนี้ให้ ส่วนภาพปกสวยๆนี้นะคะ ก็เป็นผลงานของคุณหนานซานกุยหวี
ค่ะ
ที่เป็นนักวาดผู้เป็นหนึ่งในใต้ล่าคือข้าผู้เดียว
อ่า
แล้วก็เงินหยกงามอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ที่ยังวาดเกิดใหม่อีกทีไม่ขอสามีสกุลหลี่ด้วยใช่ไหมคะน้องวิอย่างเรื่องราวของข้าเป็นสัตว์เลี้ยงของศาลต้าหลี่เนี่ยก็คือมีเรื่องราวสนุกๆอยู่นั้นแล้วอีกทั้งหน้าปกก็ยังมีเรื่องราวที่เรานำจากในเนื้อเรื่องมาวาดภาพปกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่เลย อย่างเช่น เช่นเช่นเล่มหนึ่งก็คือเป็นฉากที่พระนางเจอกันครั้งแรก
เล่มหนึ่งวาร์ปมาแล้ว
แต่ว่าในเรื่องอาจจะเป็นชะมดเช็ดกระโดดลงมา
อ่า
แต่นี้เราแบบว่าต้องการสื่อให้เป็นแบบพระนางได้สบตากันครั้งแรกก็เลยเป็นภาพที่
อ๋อเหมือนคล้ายๆว่ากระโดดลงมาจากแบบต้นไม้ปุ๊บก็คือมาเจอแบบพระเอกเลยใช่ไหมคะ
ใช่เป็นเป็น feeling ประมาณนี้
ใช่นี่ภาพหนึ่งก็คือมีสีภาพสีสันที่สวยงามเนาะดูหวานหวาน
สวยงาม
แล้วก็อย่างเล่มสองอะค่ะน้องวีอันนี้จะเป็นฉากไหนนะสีออกแบบโทนแบบ
อันนี้
ม่วงม่วงชมพูชมพูหน่อยเนาะ
จะเป็นแบบว่าเขาไปเข้าร่วมงานเลี้ยงที่
อืม
จวนจวนหนึ่งอะไรเงี้ย คนของคนสำคัญคนหนึ่งอะไรอย่าง
อ่าก็คือ
เงี้ย
เรื่องนี้ก็คือเจ็ดเล่มจบ
ใช
แล้วก็อ่ อกต่อเนื่องกันเลยนะคะ
แล้วเรายังจะมี premium box ด้วยแต่ความพิเศษจะคืออะไรนั้น
อ่า
เดี๋ยวรอติดตามกันค่ะ
ต้องรอติดตามกันนะคะ ก็คือไหนๆก็คือจะมีเจ็ดเล่มจบแล้ว เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาพูดถึงเจ็ดเรื่องราวดีกว่า ก่อนที่เราจะไปเหมือนแบบบุกตะลุยศาลต้าหลี่กัน ว่าเรื่องราวความสนุกต่างๆนั้นจะมีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ได้ข่าวว่าในเรื่องนี้ในศาลเนี้ยจะมีพญายมหน้าหยกรูปงามไว้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ พญายมรูปรูปงามคนนี้คือเก่งกาจมาก
อ๋อมีเก่งเก่งกาจด้วยแล้วเขาคือใครกันนะน้องวิ
ใครนะ
อ่าเดี๋ยวเรารอเมาส์กันเลยนะคะ
เรื่องที่หนึ่ง พญายมหน้าหยกแห่งศาลต้าหลี่ ผู้ที่ถูกขนานนามว่าพญายมหน้าหยกแห่งศาลต้าหลี่นี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นชิงโม่เหยียนพระเอกของเรานั่นเองโดยที่ในเรื่องเนี่ยเขาเป็นรองตุลาการแห่งศาลต้าหลี่ก็เลยจะมีความ ดุดันเก่งกาจแล้วก็แบบว่ารูปงามที่สำคัญก็คือ เผ็ดมาอ๋อเด็ดเด็ดไม่ใช่เผ็ด
อ๋อเด็ด
<laughs> เด็ดขาดเด็ดขาดมาก
เฮ้ย อ่าโอเคหรือถ้าทั้งเผ็ดทั้งเด็ดเนี่ยพี่ก็แบบโอเคนะ
อ่ะโอเค
อ่าเนอะโอเคโอเคอยู่
แล้วก็คือเพราะว่าเขาอะต้องทำคดีสำคัญสำคัญของบ้านเมืองก็เลยทำให้ต้องแบบว่ามีความดุดันแบบนี้
อ่า
แต่เขาก็ซอฟต์ลงนะเมื่อเจอนางเอกอืมอ่อนโยนกับนางเพียงผู้เดียวจ้า
อ่าก็ดีเนอะเวลาทำงานก็คือแบบมีความแบบเก่งกาจดุดันแต่พอเมื่อไรเมื่อไหร่ที่เขาอยู่กับเราเนี่ยมีความแบบอ่อนโยนอ่อนหวานนี่แบบเฮ้ยพี่โอเคพี่ happy เลยนะแบบเรื่องแบบนี้หมายถึงว่าพระเอกแบบนี้ดีกว่า
อืม
ก็คือเราคิดว่าเขาก็คือเป็นพระเอกของเรา
เราตลอดเลยจ้ะ
ใช่ใช่เราตลอดเลยเมื่อไหร่ที่เราเปิดนิยายเซตใหม่อย่างเรื่องนี้ที่เป็นนิยายเซตใหม่เนอะ
ค่ะ
พระเอกก็คือจะเป็นของของเรา
ของเรา
เออพี่ก็คือจะเป็นเหมือนแบบพระเอกคนคนต่อมาอะไรอย่างงี้ก็ได้พี่แบบไม่ติดไม่ติดเรื่องแบบนี้ไม่ติดเนอะเออ
อ่า
ก็พี่ก็ชอบนะหมายถึงว่าแบบเอ้ยพอมีความแบบทั้งเด็ดขาดหรือว่าแบบดุดันในในหน้าที่การงานก็คือน่าจะมีเรื่องของเราเรื่องราวของการแบบสืบสวนสอบสวนอยู่ใน
ค่ะ ใช
อยู่ในเรื่องราวด้วย
่
เรื่องที่สองนะคะเรามาพูดถึงกันถึงเจ้าตัวเล็กกันบ้างค่ะอ่าสงสัยใช่ไหมคะว่าเจ้าตัวเล็กคือใคร
ค่ะ
น้องวิสงสัยไหมแอบสงสัยนี้ไง
ถ้าเพิ่งรู้ครั้งแรกก็จะแอบสงสัยว่าอะไรคือเจ้าตัวเล็กเหมือนกัน
อ่าใช่เพราะว่าอย่าง
ลูกเหรอโอเค
อ่าแบบเอ๊ะเขามีลูกแล้วหรือยังแต่เจ้าตัวเล็กสำหรับ อ่าเรื่องนี้นะคะเจ้าตัวเล็กก็คือหลูเสี่ยวนันนั่นเองหลูเสี่ยวนันก็คือนางเอกของเรื่องนะคะก็คือที่ได้ชื่อว่าเจ้าตัวเล็กเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนที่เป็นคนตั้งแต่ก็คือพ่อพญายมนาหยกของเรานี่แหละเป็นคน
ใช่นางเอกของเรา ใช่พระเอกของเรานี่เอง
ใช่เป็นคนตั้งชื่อนี้ให้นางเอกว่าแบบเอ้ยเป็นเจ้าตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ย
เจ้าตัวเล็กของเขา
ใช่เออไหนบอกว่าเขาสายโหดแต่ว่าเห็นไหมเขาก็จะมีความอ่อนโยน
ใจบางกับนางเอกมาก
ใช่มีความใจบางทั้งใจบางทั้งตามใจอีกทั้งยังแบบเปย์ไปสุดทางเลยด้วย
เปหนักมากค่ะ
ใช่ที่สำคัญก็คือใครก็อย่าหวังว่าที่ใครจะมาแบบเข้าใกล้นางเอกได้นะ เพราะว่าพระเอกเนี่ยคือแบบห่วงมาก
ห่วง ห่วงมากห่วงหนักมา
ห่วงแบบ เออห่วงแบบห่วงเวอร์เวอร์ห่วงจนเรางงแบบ
ก ห่วงมาก
เฮ้ยจะห่วงเราอะไรขนาดนั้น
ห่วงเราอีก
เออห่วงเราอีกแล้วแบบห่วงแบบเฮ้ยแบบทั้งเปย์เนอะ ทั้งเปย์ก็ดีงามทั้งมีความเอาใจแบบก็ดีงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ระวังผู้ชายสายเปย์คนใหม่คนนี้ให้ดีเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้
เรื่องที่สามเหตุผลที่ชื่อว่าข้าเป็นสัตว์เลี้ยงของศาลต้าหลี่เนี่ยก็เพราะว่าตอนที่นางเอกทะลุมิติมาในยุคสมัยของพระเอกเนี่ยมาในร่างชะมดเช็ดแล้วก็พระเอกที่เป็นรองตุลาการแห่งศาลต้าหลี่เนี่ยก็คือเอานางมาเลี้ยงดูมันก็เลยเป็นเหมือนว่าแบบเป็นสัตว์เลี้ยงของเขาแล้วพอเขาทำงานในศาลต้าหลี่อ่ะก็เลยแบบต้องพกนางมาด้วยที่ทำงานตลอดอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นสัตว์เลี้ยงแห่งศาลต้าหลี่
อ่า เออเพราะว่า
นี้
ด้วยแบบตอนที่พบกันแรกๆนะคะก็คือแบบอย่างตัวนางเอกที่อยู่ในร่างชะมดเช็ดมันเหมือนเขาได้ช่วยพระเอกด้วยนะน้องวีเนาะ
ใช
เพ่ราะเหมือนอย่างเออพระเอกอะเจอพิษกู่เข้าไปอะไรเงี้ยพอได้แบบตัวนางเอกพอมาได้ใกล้ชิดกันอะเหมือนแบบทำให้อาการเขาแบบ
ค่ะ บรรเทา
บรรเทาขึ้นทุเลาขึ้นอะไรเงี้ยก็คือต่างคนต่างฝ่ายก็คือเหมือนได้ support กันและกันเนาะ
ต่าง พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะนอกจากนี้แล้วว่านางเอกอะยังแบบด้วยความที่ในยุคปัจจุบันอะเขามีความเป็นจอมเวทรู้คาถาอาคมค่ายมนต์ต่างๆแล้วพอพระเอกเจอคดีที่แบบแปลกพิสดารไม่ใช่คดีทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยได้แบบความสามารถของนางเอกตรงนี้มาช่วยในการไขคดีด้วย
เรื่องที่สี่นะคะก็คือตัวละครแวดล้อมเนี่ยดีงามแบบสุดๆเลยค่ะน้องวิ
ดีมากๆเลยล่ะค่ะ
ใช่ก็คือเรื่องนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าก็คือเราจะมีพระเอกที่รูปงามนางเอกที่เมื่อกายร่างเป็นคนก็จะมีความแบบสดใสน่ารัก
ใช
อ่าอีกทั้งยังมีตัวละครที่แวดล้อมตัวละครพระพระนางอ่ะอีกมากมายที่มีแบบมีความน่ารักมีเสน่ห์ต่างๆด้วย
่ ค่ะ
อย่างเช่นก็จะมีองครักษ์นะคะองครักษ์ที่แบบมีความแบบซื่อสัตย์
ซื่อสัตย์กับพระเอกมาก
ใช่ อันนี้คือแบบมีเป็นอีกจุดที่น่าสนใจของเขานะคะ
ใช่
แล้วก็มีความจงรักภักดีต่อพระเอกมากๆด้วย
อย่างมากเลยทำทุกอย่างเพื่อพระเอก
ใช่ ใช่ แล้วก็ยังมีแบบมีท่านหมอที่มีความแบบจริงใจใช่แล้ว
ค่ะ อันนี้เป็นท่านหมอในศาลต้าหลี่
อ่าก็คือจะมีตัวละครที่แบบยังเรื่องนี้คือเสน่ห์ของตัวละครในทุกๆตัวของตัวละครอ่ะก็จะมีมีเสน่ห์หมดเลยเนอะน้องวีเนาะ
ใช่
คือทุกตัวมีแบบมีบทบาทมีหน้าที่ที่สำคัญแล้วก็มีเสน่ห์ให้เหมือนแบบให้เราเวลาเราอ่านแล้วเรารู้สึกแบบอินแล้วก็เหมือนแบบหลงรักตัวละครต่างๆไปด้วยเนอะน้องวีเนาะใช่
ใช่และนอกจากนี้ในเรื่องนี้ยังจะมีคู่รองด้วยนะจ๊ะ
อ่าใช่
คู่รองก็คือน่ารักมากแต่ละคู่อะไรเงี้ยมีความรักให้กันมีมีแบบคู่รองที่เราต้องร่วมลุ้นตามอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ว่าแบบเอ๊ะแล้วไปพบกับความรักแสนหวานของคู่พระคู่รองด้วยเนาะอย่างเรื่องนี้เขาเรียกว่าจะไม่ได้มีพระรอง
ใช่ ใช่ค่ะไม่มีพระรอง
เราเรียกว่า เราไม่มีพระรองคือเรียกว่าเราไม่ลงเรือผิดลำแน่นอน
เรือลำเดียวแล่นฉิวแล่นไกลเลย
ฉิวอยู่อยู่ลำเดียวแน่นอนคือเราเอาใจช่วยตั้งแต่แบบเหมือนแบบเล่มหนึ่งไปเลยเนาะ
ใช่
เล่มหนึ่งก็จะเห็นแบบเขาเรียกคอยลุ้นกันตั้งแต่เล่มหนึ่งดีกว่าตั้งแต่แบบเขาพบเจอกันแล้วแบบเอ๊ะเราจะก่อเกิดเป็นความรักยังไง ใช่แล้วก็เล่มนี้พระนางราคาไม่แพง
ค่าตัวถูกมาก
ใช่เพราะว่าพระนางเราจะให้แบบได้อ่านได้พบเจอกันอย่างฟินฟินกันตั้งแต่เล่มหนึ่งเลยน้องวินะ
ใครที่กังวลว่าพระเอกจะออกน้อย ไม่ต้องกังวลสำหรับเรื่องนี้
ใช่
ออกเยอะ
ออกเยอะออกเยอะแน่
ทั้งพระนาง
ใช่
ให้แบบเห็นหน้ากันจนเบื่อไปเลย
ใช่ ก็เดี๋ยวยังไงคิดว่าถ้าได้อ่านเรื่องนี้แล้วคิดว่าทุกคนอ่ะจะต้องหลงรักตัวละครที่แวดล้อมตัวพระนางด้วยแน่นอนเลยค่ะ
ค่ะ เรื่องที่ห้าตัวร้ายและอุปสรรคไม่ธรรมดา ก็ขนาดนางเอกยังเป็นชะมดเช็ดเลยนะคะ และตัวร้ายเนี่ยจะมาธรรมดาได้ยังไงจริงไหม โดยตัวร้ายและอุปสรรคของเรื่องนี้ก็จะมีมาตั้งแต่แบบตัวร้ายที่ยืนหยัดมาตั้งแต่ต้นเรื่องยันจบเรื่องเลย หรือว่าจะเป็นแบบว่าตัวร้ายหรืออุปสรรคที่แบบเข้ามาตามเหตุการณ์ต่างๆ ตามคดีความหรือว่าตามแบบว่าพระนางไปผจญภัยแล้วพบเจออะไรเงี้ยค่ะ โดยทุกอุปสรรคและทุกตัวร้ายชนะด้วยความรักจ้า
อืม อ๋อเหมือนแบบความรักก็คือแบบชนะทุกสิ่ง
ใช่
ทุกอย่างแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมน้องวิแต่ก็
ใช่ ความรักที่แท้ทรูมากเรื่องนี้
ใช่แต่คืออย่างพี่ชอบอย่างนึงก็คืออย่างนักเขียนนะคะคือเขาก็จะเขียนเรื่องราวให้แบบมันมีความน่าติดตามเนาะ
ใช่ลุ้นมากแล้วก็เหมือนเราอยู่ในเหตุการณ์จริงตลอดเว่ลาเลย
ใช แต่จริงๆต้องบอกว่าที่เราอ่านไปอ่ะต้องแอบบอกได้ไหมว่าแบบจริงๆคือก็จะมีปมต่างๆมากมายที่ซ่อนไว้อยู่ด้วย
ใช่คือแบบไม่ได้เป็นแค่ปมหลักๆที่เขาจะทิ้งว่าเบื้องหลังพระเอกเป็นยังไงนะเบื้องหลังนางเอกเป็นยังไงนะไม่ใช่แค่นั้นคือเราจะรู้สึกว่าแค่นั้นแต่จริงๆแบบอ๋อการกระทำนี้ก็มี
อ่า
จริงๆแล้วเป็นปมหมดเลยจ้ะ
ใช่ก็คือมี
เขียนเก่งมากนะ
ใช่ก็คือเหมือนว่าปมแล้วก็เราก็จะดูว่าเฮ้ยแล้วสิ่งที่ตอนที่เขาจะคลี่คลายอะมันจะคลี่คลายไปในตอนไหนแล้วก็ในรูปแบบใดด้วยเนาะก็คือเหมือนเขียนจนเรารู้สึกว่าเหมือนแบบเฮ้ยเหมือนเราไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆด้วย
ใช่
อันนี้ก็
ลุ้นตามตลอดเลยค่ะ
เรื่องที่หกนะคะก็คือเรื่องราวความรักที่หวานซึ้งกินใจเรื่องราวความรักของพระนางคู่นี้จะไม่ได้รักกันเหมือนแบบผิวเผินเนาะจะมีความรักที่หนึ่งมีความจริงใจใส่เข้าไปอีกทั้งยังมีความแบบเอาใจใส่ของแบบตัวพระพระเอกเนาะพระเอกที่มีให้กับนางเอกอีกทั้งยังเรื่องราวมีเรื่องราวที่นางเอกอ่ะก็คือมีการคอยดูแลพระเอกหรือว่าคอยช่วยเหลือด้วย
อ่า พระนาง
แล้วก็อยากจะเล่าเป็นฉากๆมากเลยน้องวีว่าแบบมีฉากไหนบ้างแต่แบบพี่คิดว่าแบบอยากให้สหสหาย
ค่อยๆอ่านละกัน
ค่อยๆอ่านค่อยๆไปเหมือนแบบซึมซับความรักของพระนางมากกว่าจะเราจะได้แบบเหมือนค่อยๆฟินกันไปนะคะเดี๋ยวถ้าเราเล่าไปหมดแล้วเดี๋ยวความฟินมันจะเหมือนแบบ
ค่อยๆพบเจอ โอ้
จางหายไปด้วยนะคะ
จะหา แต่ต้องบอกเลยว่ารักแบบลึกซึ้งกินใจมาก
อ่าเพราะว่าจริงๆก็เหมือนแอบบอกไปได้ไหมว่าคือแบบมีความแบบ ถ้าให้เลือกก็คือสามารถตายแทนกันได้ด้วย
ใช่สละได้แม้กระทั่งชีวิตพูดอย่างนี้เลย
อ๋อ นอกจากแบบสละในเรื่องของสิ่งต่างๆมากมายชีวิตตัวเองก็
ยอมได้
สามารถ สละให้กันได้ด้วยอะนะคะ
เรื่องที่เจ็ดนิยายเรื่องนี้จบดีแน่นอนจ้า ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่าข้าเป็นสัตว์เลี้ยงของศาลต้าหลี่เนี่ยเคยมีเป็นซีรีส์มาก่อน ได้ดูไหมคะ
ได้ดูมีความแบบ
พระเอกดีนะ
พระเอกดีงาม
อ๋อพระเอกดีมาก
พี่ก็คิดว่าในนิยายในหัวของพี่ที่พี่จินตนาการก็คือดีงามยิ่งกว่า
โอ้ใช่
ใช่
แล้วก็มีนักอ่านเนี่ยทักมาถามหลายคนเลยว่า ตอนจบในซีรีส์กับในนิยายเนี่ยเหมือนกันไหมต้องขอบอกตรงนี้เลยว่าในนิยายเนี่ยจบดีแน่นอน แล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยจะแตกต่างจากในซีรีส์เพราะว่ามีความลงลึกแล้วก็แบบว่ามีจุดยิบย่อยสำคัญสำคัญมากมายอะไรเงี้ย
อ่า เรียกว่าในนิยายคือเราก็จัดเต็มเรื่องราวของความสนุกเรื่องราวของปมต่างๆของเรื่องหรือว่าความแบบความรักของพระนางที่มีแบบฉากฟินๆหรือรายละเอียด
ใช่ ดูหวานซึ้งมากกว่า
ใช่ให้เราแบบได้ฟินจนแบบเหมือนจุใจแน่นอนใช่ไหมน้องวี
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเห็นชัดๆเลยก็คือในซีรีส์จะเป็นแมวเนาะแต่อันนี้เป็นชะมดเช็ดเป็นไปตามแบบว่าที่ต้นฉบับเขียนมาเลย
ใช่ ใช่ก็มีความน่ารักกันคนละแบบเนาะ
ค่ะ
ทั้งแบบทั้งแบบเป็นตัวน้องแมวที่อยู่ในซีรีส์หรือว่าจะเป็นตัวชะมดเช็ดที่อยู่ในนิยายของเรานะคะ
ใช่
เรียกได้ว่าวันนี้นะคะเราก็ได้นำข้อมูลกับเรื่องราวต่างๆมากมายจากเรื่องข้าเป็นสัตว์เลี้ยงของศาลต้าหลี่มาให้ทุกคน ได้ฟังกันว่าเรื่องราวแบบทั้งเจ็ดเรื่องราวนั้นเป็นยังไงกันบ้างนะนะคะน้องวิก็ถ้าหาก สหายท่านใดอยากมีคำถามอะไรเพิ่มเติมหรืออยากจะให้เรานำข้อมูลเบื้องละเบื้องลึกเบื้องหลังหรืออยากให้เราล้วงลับเรื่องอะไรก็สามารถมาคอมเมนต์อยู่ข้างใต้นี้ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทำ อี พี ต่อๆไปด้วยนะคะ
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะวันนี้พวกเราสองคนทั้งวีแล้วก็จอยไปก่อนนะคะบ๊ายบาย